กับเรื่อง Ma Rainey's Black Bottom นะครับ หนังเรื่องนี้ก็สตรีมมิ่งผ่านทางช่อง Netflix นะ แล้วก็ได้ผู้กำกับอย่างจอร์จซีวอฟฟี่นะครับ มากำกับหนังเรื่องนี้ ซึ่งผู้ผลิตก็คือเดนเซลวอชิงตันนะฮะ เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับดาราเจ้าบทบาทที่เป็นไอดอลของผมและหลายๆคนเหมือนกัน ซึ่งนักแสดงเนี่ยก็มีวีโอลาเดวิสนะครับ เทรลเพจ คอมแมนโดมิงโก กรินสเทอร์แมน เจเรมี่ชามอส ไมเคิลพอต และที่สำคัญครับแชดวิกโบแมน นี่ก็คือเรื่องสุดท้ายของแชดวิกโบแมนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ กับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับ ตามสไตล์ของช่องนี้ ก็ใครก็ตามที่เข้ามาฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe และก็ดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ และที่สำคัญนะครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ ไปชวนเพื่อนๆมาดูหนังเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ หรือว่า จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องรีวิวหนังเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะ ผมก็เองเนี่ย นะครับเห็นเรื่อง Ma Rainey's Black Bottom เนี่ยนะครับ ครั้งแรกก็คือผ่านทางช่อง Netflix เลย ไม่เคยเห็นตัวอย่างเลยสักครั้งพอเห็นปุ๊บก็ลอง search ตัวอย่างใน YouTube ดูนะฮะว่าเฮ้ยมันคืออะไรยังไง ปรากฏว่าประการที่1นะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับดนตรีนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ100กว่าปีที่แล้วเลยนะครับ ในไทม์ไลน์ของหนังเรื่องนี้ ซึ่งดนตรีในที่นี้เนี่ยเป็นเพลงบลูโอ้โหเห็นตัวอย่างแล้วเพลงเนี่ยไพเราะมาก และที่สำคัญครับ เป็นหนังที่แชดวิกโบแมนแสดงเป็นเรื่องสุดท้ายด้วย โอ้โห รู้สึกว่าอยากดูขึ้นมาทันที ทันทีที่ดูตัวอย่างจบนะครับ ก็เลยเปิด Netflix Streaming เซตลำโพงแบบ 5.1 ดูทันที โอ้โห ปรากฏว่านะครับความรู้สึกในขณะที่ดูนะครับ เหมือนอยู่ในมนต์สะกดแห่งมนต์ขลังของเพลงบลูแท้ๆแบบ original เลย คือเราจะได้เรียนรู้ถึง การในยุคนั้นนะครับ สมัยนั้นเขาแต่งตัวยังไง มีเรื่องราวอะไร ร้องเล่นเพลงบลูยังไง วัฒนธรรมคนผิวสียุคนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งบอกตามตรงครับว่าโดยส่วนตัวโคตรประทับใจกับหนังเรื่องนี้เลยนะครับ คือประการแรกเนี่ยผมต้องขอเตือนไว้ก่อนนะว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ ไม่ถนัดหนังแนวดราม่าหรือว่าสนทนากันเยอะๆทั้งเรื่องเนี่ยนะครับอาจจะดูเรื่องนี้แล้วเบื่อแล้วก็ไม่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะดูหนังเรื่องนี้แล้วชอบเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ชอบหนังดราม่าแบบชอบดูหนังที่ประเภทที่ดาราส่งรับบทพูดกันทั้งเรื่องประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบลักษณะนี้ รับประกันว่าตรงจริตในการสตรีมมิ่งดูเรื่องนี้อย่างแน่นอน โอเคไหมครับ ซึ่งบอกตามตรงว่า โอ้โห ถูกจริตผมมาก คือบทสนทนาทุกอย่างในการเล่าเรื่องแฝงนัยยะ คือเขามีวิธีการเล่าเรื่องที่ชาญฉลาดครับ เหมือนกับว่ามีตัวละครตัวหนึ่งอยู่ในห้องอยู่ด้วยกัน 4 ตัว ต่างคนต่างเล่าบทสนทนาชีวิตตัวเองผ่านเรื่องราวการเล่าพูดบอกต่อกัน ซึ่งมันทำให้เราที่เป็นคนดูเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่อยู่ในห้องนั้นอีกหนึ่งคน แล้วก็คิดจินตนาการภาพตามไปว่าคนเหล่านั้นตัวละครเหล่านั้นไปเจอเรื่องราวอะไรมาบ้าง และทำออกมาได้อย่างดีชัดเจนมากครับ ที่สำคัญเนี่ยโอ้โห ดาราแต่ละท่านแน่นอนครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี รับส่งบทกันอย่างเป็นโคตรธรรมชาติเลยนะครับ ธรรมชาติมาก ธรรมชาติจริงๆ และที่พีคกว่านั้นคือแชดวิกโบแมนเนี่ยเรียกได้ว่าแสดงหนังเรื่องนี้ ผมคิดว่าเป็นเรื่องสุดท้ายของเขาจริงๆแล้ว เราอาจจะไม่ได้เห็นหนังเรื่องอื่นได้เห็นทีชาร่าแชดวิกโบแมนของเราเข้าไปอยู่ในหนังแล้ว คืออย่างดูหนังเรื่องก่อนที่เป็นหนังสงครามนะฮะ ก็อาจจะมีแชดวิก แต่มันก็ไม่ได้เยอะไง แต่พอมาเรื่องนี้เนี่ยเราจะเห็น skill การแสดงเลยนะครับ ว่าแชดวิกเขาโอ้โหใส่จิตวิญญาณกับการแสดงยังไงบ้าง คือผมรู้สึกว่าเหมือนเขาจุดธูปเอาไอ้วิญญาณนักดนตรีทรัมเป็ตคอร์เน็ตคนเนี้ยมาสิงร่างตัวเองอะครับ คือผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆ เพราะว่า character แตกต่างกับทุกเรื่องที่เคยดูเลย ไอ้ความเท่สุขุมนุ่มลึกแบบทีชาร่าไม่มีเลย ไอ้นี่เหมือนกุ้ยคนหนึ่งที่เป่าทรัมเป็ตคอร์เน็ตเก่ง มี อุดมการณ์สูงนะครับ แล้วก็มีความทะเยอทะยานมาก เรียกได้ว่ามากซะจนคนอื่นรำคาญครับ เพราะว่าบางทีก็ขาดนิสัยอะไรอย่างนี้ไป ซึ่งต้องขอชื่นชมแชดวิกโบแมนครับว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยผมพูดตามตรงนะ ผมเชียร์ให้ได้ออสการ์ดารานำชายหรือว่าสมทบชายจริงๆ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าสมทบหรือว่าดารานำดีนะครับ เพราะจริงๆแล้ว ตัวละครของแชดวิกเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวสมทบในหนัง แต่ปรากฏว่าแต่ละซีนแต่ละฉากทุกอย่างที่เขาพูดออกมามันทำให้พลังของ inner ของตัวละครตัวเนี้ยล้นออกมานอกจอ แล้วมันซึมซับมากับเราที่กำลัง hurt กับการเสียชีวิตของตัวจริงของเขาไปอะฮะ มันเลยทำให้ตัวละครตัวเนี้ยไอ้หนุ่มคอนเน็ตคนเนี้ยโอ้โหมีพลังงานที่ เรียกได้ว่าแบกเรื่องนี้ทั้งเรื่องโอ้โหเรียกได้ว่าดีจริงๆครับ ซึ่งดาราอีกคนหนึ่งก็คือ วิโอลาเดวิสนะครับโอ้โหแสดงเป็นนักร้องผู้มีชื่อเสียงนะครับเป็นเจ้าของวงโอ้โหน้ำเสียงเธอนี่คือสุดมากเพลงบลูนี่คือสุดจริงนะครับแล้วดนตรีทุกอย่าง original คือในมุมมองของผมผมชอบเสียงทรัมเป็ตคอร์เน็ตของแชดวิกนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นแบบที่เขาบอกจริงๆแต่ว่าด้วยขนบธรรมเนียมเก่าๆนะฮะนักดนตรีนะครับทำงานเป็นทีมไงก็ มักจะเล่นแบบ play safe แบบวางแผนกันไว้ ไม่ขโมยดึงซีนนักร้อง แต่ว่าไอตัวแชดวิกเนี่ยมักจะแบบแหกข้อออกมาทำให้ตัวเองโดดเด่น เพราะว่าอะไรฮะเขามีไฟที่อยากจะเป็นศิลปินเพื่อจะสร้างผลงานตัวเองเท่านั้น โอเคเนาะในด้านของดารานักแสดงยอดเยี่ยมครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้มีเข้าชิงครับ มีเข้าชิงออสการ์แน่นอน แล้วผมคิดว่ามีลุ้นมากๆที่แชดวิกจะได้ออสการ์และน่าจะเป็นคนที่ 2 ของโลกนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วได้ออสการ์เหมือนกัน ถ้าอยากรู้เป็นยังไงไป stream ดูฮะ โคตรเจ๋งนี่แหละครับ ทักษะการแสดงระดับจิตวิญญาณดูได้เลยนะครับ ผมเชื่อจริงๆว่าไอ้คนที่มาอยู่ในร่างแชดวิกมันเป็นวิญญาณใครไม่รู้มาสิงร่าง ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ โอเคครับ ในด้านของบทภาพยนตร์นะครับ เรื่องนี้เนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าจิกกัดสังคมชนชั้นการถูกเหยียดการถูกกดขี่ของคนผิวสีในยุคสมัยนั้น ซึ่งโอ้โหเรื่องราว100กว่าปีที่แล้ว ดูวันนี้ปี 2021 เนี่ยนะครับจริงๆ แล้วเรื่องนี้เข้าปี 2020 ธันวาคม แต่ว่าผมเพิ่งดูไงนะครับ ปี 2021 โอ้โห เรื่องราว100ปีที่แล้วไม่แทบไม่แตกต่างไม่เชยฮะ เหมือนกับพูดเรื่องปัจจุบันอยู่แล้วแต่งตัวพีเรียดแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องบทเนี่ยผมรู้สึกว่าผู้กำกับคนเขียนบทมีชั้นเชิงมาก คิดเยอะคิดลึกและทำออกมาได้ดีมากๆ ฉะนั้นใครที่ชอบหนัง รับส่งบทดี ทักษะการแสดงลื่นไหล มีfeeling อารมณ์ชัดเจน ดูเรื่องนี้รับประกันว่าชอบครับ ในด้านต่อไปก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียง ด้านนี้นะครับโอเค ฉากที่เป็น location ใหญ่ๆเนี่ยมีไม่เยอะนะ เท่าที่ผมเห็นมีอยู่ 3 ซีน 3 ฉากนะครับ แต่ 3 ฉากนั้นโอ้โหทำได้วิจิตรบรรจงตระการตามากนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกถึงกลิ่นอายในเมืองอเมริกันยุคนั้นได้แบบ มันรู้สึก สวยงาม รู้สึกมีเสน่ห์จับต้องได้ และรู้สึกว่าจริง ภาพสวยแสงสวยเฉดสวย ทุกอย่างคมไปหมดเลยนะฮะ อุปกรณ์เครื่ององค์ทรงเครื่องแต่งกาย แนบเนียนจนรู้สึกว่าเหมือนหลงเข้าไปอยู่ในยุคนั้นจริง ๆ นะครับ อุปกรณ์ไมค์ทรัมเป็ตคอร์เน็ตรถลา เมฆ อากาศ เสียงลมที่สำคัญครับ เรื่องของการตัดต่อทำได้ดีฮะ ต่อบทรับส่งไม่มีเบื่อ ฉะนั้นใครดูหนังประเภทพูดอะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมันตรงที่ดูคนพูดและเถียงกันนะฮะ มันมาก มันอารมณ์ประมาณเหมือนเราดู The Social Network สนุกเหมือนเราดู Whiplash นะครับ ก็คือเห็นคนมันคุยกันทั้งเรื่องอ่ะ โอ้โห แต่โคตรมันเลยผมรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ CG คอมพิวเตอร์กราฟิกก็มีนะฮะ ก็มีผสมเข้ามาแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็คือยังรู้สึกว่าเป็น CG อยู่ แต่ถือว่า โอ้โห มีมาตรฐานครับ คือจริง ๆ แล้วสเกลหนังเรื่องนี้เนี่ย น่าจะใหญ่เกินใน Netflix นะ จริง ๆ เข้าโรงเนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่า น่าจะสนุกกว่านี้นะครับน่าจะทวีคูณมากขึ้นที่สำคัญครับด้านดนตรีเพลงบลูดนตรีการอัดเสียงทุกอย่างรู้สึกว่ามันสดมากไม่รู้ว่าเขาใช้วิธียังไงนะครับแต่ต้องชื่นชมจริงๆว่าทั้งเสียงประกอบและก็ดนตรีประกอบทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆฉะนั้นกับเรื่องนี้นะครับ Ma Rainey's Black Bottom นะครับที่เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของแชดวิก โบแมนที่นำแสดงโดยวิโอลา เดวิสเนี่ยเต็ม10นะครับผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป
What's the matter, Ma? Where's my Coke? I need a Coke, Coke, Coke.
10 เต็ม 10ครับ ฟังไม่ผิดครับ Ma Rainey's Black Bottom เต็ม10ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป10เต็ม10ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดาราเจ้าของรางวัลออสการ์อย่างเช่นไวโอลาเดวิสเนี่ยที่มารับบทเป็นตำนานเพลงบลูเนี่ยกูแสดงได้ดีมากๆนะครับดีมากๆเอาง่ายๆดีทุกคนจบนะครับเรื่องนี้เนี่ยในตัวผมเองนะครับมองว่าผมไม่เห็นจุดอ่อนอะไรของหนังเลยคือต้องแต่สิ่งที่ต้องสร้างความเข้าใจกับคนที่จะดูเรื่องนี้ที่ผมให้10เต็ม10เนี่ยคือหนังเรื่องนี้อาจจะเฉพาะกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักดูหนังสายแอคชั่นแฟนตาซีคาดหวังความบู๊อะไรเงี้ยอาจจะดูเรื่องนี้แล้วไม่หนุกก็ได้นะแต่ก็ลองเปิดใจดูนะครับจะได้รู้ว่าศาสตร์ของการทำหนังที่รับส่งบทดีๆจังหวะดีๆเนี่ยเป็นยังไงเรื่องนี้ดีมากๆทำออกมาได้ perfect ครับผมเรียกว่า perfect ที่สำคัญนะ แชดวิกโบแมนที่เป็นไอ้หนุ่มเลวีเนี่ยนักทำเป็ดคอนเน็ตเนี่ยโอ้โห มันพลังมันล้นเหลือครับคือพลังของเขาเนี่ยแซงนักแสดงนำไปเลยนะฮะจริงๆนะครับแล้วก็ลองดูครับนี่คือหนังอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่า หากมีโอกาสได้ดูในโรงผมก็จะไปดูในโรงนะผมอยากจะไปสัมผัสระบบเสียงแล้วก็ภาพแบบในโรงบรรยากาศแบบในโรงนะถึงจะดูแบบ home theater streaming จอใหญ่ๆมันก็ไม่ได้ความรู้สึกแบบโรงเท่าไหร่แต่นี่ขนาดดูแบบนี้นะครับผมยังรู้สึกว่าอะดรีนาลีนในการดูและความรู้สึกที่ผมอินกับหนังเรื่องนี้จัดให้แบบ10เต็มเลยนะฮะอ่ะเรียกได้ว่ามารอลุ้นกันแล้วกันว่าจะมีชื่อเข้าชิงออสการ์กี่รางวัลและได้ออสการ์กี่รางวัลผมคิดว่ามีนะได้ออสการ์ไม่น้อย3รางวัลและผมขอเก็งให้ กับเชสวิกโบแมนด้วยคือเล่นหนังขนาดนี้ในปี 2020 ผมยังมองไม่เห็นใครเลยนะฮะที่จะโดดเด่นในเรื่องของการแสดงฝ่ายชายได้เท่ากับแชดวิกโบแมนของเราก็ผลงานชิ้นนี้ก็เป็นการ ยกและก็ให้เกียรติและก็ไว้อาลัยแด่ดาราขวัญใจของคนทั่วโลกนะครับที่เป็นนักดูหนังกับแชดวิกโบแมน คะแนนที่ผมให้ก็คือ10เต็ม10โอเคนะครับสิ่งที่ผมพูดไปนะก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับอย่าเอาความคิดความรู้สึกหรือสิ่งที่ผมพูดมาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับอย่างไรก็ดีหนังเรื่องนี้สตรีมมิ่งแล้วทาง Netflix นะก็สามารถดูได้เลยนะครับหากมี headphone ดีๆหรือว่า ระบบเสียงดีๆที่บ้านนะครับ home theater แนะนำให้เปิดเต็มๆแล้วดูฮะรับรองจะได้อรรถรสครบเครื่องความบันเทิงแน่ๆส่วนจะให้คะแนนกันเท่าไหร่นั้นเพื่อนๆก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองใครที่ดูแล้วรู้สึกอะไรยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนมาคอมเมนต์กันที่ พื้นที่ข้างล่างได้เลยซึ่งเป็นของทุกคนนะครับหากชอบคลิปนี้หรืออยากชวนใครดูนะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับสุดท้ายก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวมาให้เพื่อนๆดูต่อไปสุดท้ายนะครับขอฝากช่องทางการช้อปปิ้งออนไลน์อีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นแพลตฟอร์มใหม่ชื่อว่า Youpik นะครับแพลตฟอร์มนี้เป็นแอปพลิเคชันใหม่จาก Lazada โดยแพลตฟอร์มนี้นะครับจะสามารถซื้อสินค้าได้ถูกกว่าแพลตฟอร์มทั่วไปได้ถึง 30% และมีสิทธิ์ที่ซื้อสินค้าในหมวดแล้วได้รับสิทธิพิเศษตลอดชีวิตนะครับในการที่ซื้อสินค้าแล้วได้รับเงินคืนหรือว่านำสินค้าไปแชร์ไปเปิดร้านออนไลน์ในฟีเจอร์อื่นก็ได้หรือเชิญชวนคนนะครับในการรับสิทธิพิเศษก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตั้งแต่ 1-60% ตลอดชีวิตนะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่นำโมเดลมาจากจีนและอเมริกามาอยู่ที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่3นะครับใครก็ตามที่เริ่มใช้ได้ค่าคอมมิชชั่นได้สูงสุดถึง 60% อันนี้ของจริงและเข้าทุกสัปดาห์นะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะลองเข้าไปดูก็โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ Youpik ใน Google Play หรือ App Store แล้วใส่รหัสคำเชิญ 14484 หากสนใจนะครับก็ลองกดที่ลิงก์คลิกเข้าไปดูสินค้าก่อนได้นะครับแล้วก็ เข้าไปช้อปปิ้งได้เลยแล้วก็ผมเองเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดๆหน่อยๆนะครับจากผู้ผลิตหรือเจ้าของสินค้านั่นเองโอเคนะครับสุดท้ายกับเรื่องนี้นะครับ Ma Rainey's Black Bottom ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้โดนใจนักดูหนังสายรางวัลสายพูดและบทภาพยนตร์ชั้นเชิงนักแสดงมากพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ขอให้มีความสุขกับการดูหนังขอให้มีความสุขกับการดื่มด่ำการสื่อสารทุกอย่างของหนังเรื่อง Ma Rainey's Black Bottom ทางช่อง Netflix วันนี้ได้แล้วครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ